ผมอยากดูจริงๆนะอาจจะมีเรื่องโจ๊กๆนิดนึงผมอยากดูปฏิกิริยาของกลุ่มนางแบกทั้งหลายนะฮะที่
อืม
เมื่อตอนซึ่งเป็นเรื่องน่าสนใจมากเพราะว่าการพูดถึงเรื่องนางแบบมันไม่ใช่เป็นเรื่องไร้สาระนะการพูดถึงเรื่องนางแบบเนี่ยนะในแง่ของนักวิในแง่ของ
ได้เลย
เรียกว่า academic เหรอเรียกว่าอะไรอะงานวิชาการเหรอก็คือเรากำลังพยายามเข้าใจกลุ่มที่เป็นกลุ่มเรียกว่า hardcore ในการสนับสนุน คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยว่าถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้เนี่ยสถานการณ์ที่คุณทักษิณในสุดแล้วในโดน112เนี่ยจากจุดเดิมคือเป็นจุดกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยด้อยค่านักกิจกรรมโดยเฉพาะนักกิจกรรมที่โดนมาตรา112นะอย่างกรณีของบุ้งเนี่ยเรารู้กันอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมฮะดราม่าหลังจากที่คุณบุ้งเนี่ยเสียชีวิตไปเนี่ยนะฮะกลุ่มนึงเนี่ยที่ออกมาสะใจเนี่ยคือหนีไม่หนีคือเรื่องเกี่ยวกับ
อืม อือฮึ
ฝ่ายตรงข้ามหรือกลุ่ม Royalist เนี่ยอันนี้มันเข้าใจได้นะฮะแต่ว่าก็มีกลุ่มนางแบกพูดแบบตรงๆเลยคือออกมาแสดงความสะใจอะไรแบบเนี้ยผมอยากจะรู้ว่าถ้ากรณีเกิดนี้เกิดขึ้นกับคุณทักษิณแล้วเนี่ยจุดยืนของกลุ่มนางแบก
อา อืม
เหล่านี้ต่อมาตรา112จะเป็นยังไงต่อไป คือจากวันนั้นที่คิดว่าโอเค
อืม
it's okay ที่112อยู่ต่อและอย่าไปแตะ it's okay แต่เพราะฉะนั้นเรื่องที่เกิดกับบุ้งไม่เป็นไร แต่วันนี้สมมติถ้าเกิดคุณทักษิณแล้วเนี่ยจุดยืนของคนเหล่านี้จะเปลี่ยนไปอย่างไรและถ้าเกิดจุดยืนของคนเหล่านี้เปลี่ยนไปเนี่ยเขาจะนำไปสู่พลังในการขับเคลื่อนหรือกดดันให้รัฐบาลที่เขารักเนี่ย
อืม
ทำอะไรสักอย่างหนึ่งไหมเกี่ยวเรื่องมาตรา112เพื่อที่จะช่วยคุณทักษิณออกมา